สวัสดีครับ ผมบุรินทร์ บุญวิสุทธิ์นะครับ ผมให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพควรมาก่อนที่จะคิดว่ามันเปลือง มันตรงคอนเซ็ปต์เลยครับ ความเชื่อเดียวกันการลงทุนเรื่องสุขภาพ เป็นเรื่องการลงทุนที่คุ้มค่า ไม่ใช่เรื่องที่ต้องเอาไว้ก่อน ตัวผมเองมีไลฟ์สไตล์ที่ใช้ชีวิตให้สุดในทุกด้านครับเป็นคนชอบทานมากๆ โดยเฉพาะทานเนื้อสัตว์ แล้วมาถึงอายุที่ต้องเข้ามาตรวจมะเร็งลำไส้เนี่ย เลยมาหาคุณหมอที่สมิติเวชเพราะครอบครัวของเราเนี่ยรักษาอยู่ที่สมิติเวชมาตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ ที่เสียเงินแค่ สองหมื่น กว่าบาทนะฮะแต่สบายใจอยู่ได้ สี่ถึงห้า ปี ผมถือว่ามันคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าถ้ามีอาการแล้วเท่ากับลุกลามต้องเสียเงินค่ารักษาเป็นหลักล้าน ซึ่งมันไม่มันไม่คุ้มค่าเลย การลงทุนเรื่องสุขภาพนะครับเป็นเรื่องที่คุ้มค่าจริงๆ จึงอยากจะเป็นกระบอกเสียงให้กับทุกๆท่าน เชิญชวนทุกๆคนนะครับมาตรวจสุขภาพกัน ยิ่งตรวจพบเร็วก็ยิ่งรักษาหายได้เร็ว ไม่ป่วยไม่เปลือง เพราะว่าเราไม่อยากให้ใครเปลือง สุดท้ายนะครับผมคอยติดตามโปรเจกต์พิเศษของผมกับโรงพยาบาลสมิติเวชได้เร็วๆนี้นะครับตื่นเต้นว่าสมิติเวชเนี่ยทันสมัยและเข้าใจการสื่อสารกับคนยุคใหม่เอามากๆเลย แต่ยังบอกไม่ได้นะครับ ติดตามข่าวสารของพวกเราได้ทาง Facebook Page สมิติเวช Club นะครับ หรือว่าแอดไลน์ แอท สมิติเวชเอาไว้นะครับ แล้วก็รองว่าจะได้ทันเรื่องข่าวสารที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ แล้วพบกันนะครับ สวัสดีครับ